ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพอพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้องลินนะคะน้องลินคนมีเส้นนะคะบางครั้งเพิ่นก็บอกเป็นโตนะคะบางครั้งเพิ่นก็เขียนให้บางครั้งเพิ่นก็ซี้ปฏิทินนะคะ มื้อนี้เพิ่นซี้ปฏิทินให้นะคะเป็นเลขสามโตจะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เด้อค่ะน้องลินนะคะน้องลินคนมีเส้น
เอานมไหม มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอ่ะอันนี้นมอันนม
อืม โอ้ยลิน มื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียน
บอกยายก่อน โรงเรียนปิดค่ะ
พี่เปียค่ะ
อ๋อโรงเรียนปิดแล้วค่ะป๊าดคือเว้าม่วนแท้น้อ ถามกันนะแม่
อีหล่ะอีหล่ะอยากได้อยากได้อยากได้หยังอีหล่ะอีหล่ะอยากได้บอกบอกบอกเลขเร็ว
บอก เอฟ ซีแน่
บอกเอฟ ซี ว่าเลขออกตัวใด
อยากได้รถจักรยานบ่ โอ้ย
มาเร็วนี่แม่นี่แม่ เร็วค่ะเร็ว
เอาอีกบ่อยู่ในกระเป๋ายายก็มีอีกเด้
อืมในในในกระเป๋าก็มีอ
มีอีก
ีกถ้าอยากได้ต้องบอกต้องบอกเลขก่อน
มีอีกขนมยายเอามาเยอะแยะเลย
หวยออกตัวไหนลูก อืม หวยออกตัวไหน อีหล่ะอยากอยากได้หยังอยากได้ชุดสวยๆบอ บอก เอฟ ซี เร็วอยากได้ชุดสวยๆอยากได้หยังอยากได้จักรยาน
อืมนี่
จ้า
เอออยากได้จักรยาน
จักรยานคันน้อยๆบ่แม่
แมน
คันหนึ่งบางครั้งก็สองพันกว่าแม่นบ่ ประมาณนั้นเลยเนาะ
อืมอีหล่าอีหล่าอยากได้อีหล่าบอกเลขเด้อเลขออกตัวไหนลูกล่ะ เร็วบอก เอฟ ซี เร็วอีหล่าจะได้อีหล่าจะได้จักรยานอืม
นี่สิเอาให้อีกข้อหนึ่งบอกเลขก่อน
บอกเลขก่อน
เอเจ
เออเลขตัวใด
ติ ตัวนี้
ตัวใดลูก
ตัวไหนลูกล่ะ
นี่
ฮะ ตัวไหนลูก
นี่จะตัวใดบ้าง
ตัวไหน
อ่ะน้องลิ้นคิดก่อนบ่ลูก
แป๊บนึง
อ๋อคิดแป๊บหนึ่งโอเค
อ่ะตัวไหนลูก บอกดังๆนี่ล่ะบอกดังๆ
น้องลินคิดแป๊บหนึ่ง
อืมหนูต้องคิดก่อนสิลูก
ไปแล้ว
อืม
ใช่คิดก่อนน้องลินคิดแป๊บหนึ่ง
ไหนตัวไหน ตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวใดลูก
ตัวไหนบอกบอกก่อนตัวไหนลูก
อัน
เร็วบอกตัวไหน
เพิ่นเพิ่นเคยซี้ปฏิทินบ่แม่
มาตัว สาม
เคยสิ
ถูกบ่
ถือเคยถืออยู่อ่ะออกตัวไหนลูกอีหลาบอกเลย ออกตัวไหนเร็วจะได้จักรยานเร็วๆ
เพิ่นว่าตัวนี้ตัวนี้เพิ่น
ได้ ชี้หน่อย
อ๋อจักรยานสีน้อยๆ
เออชี้หน่อยๆ เออจะชี้หน่อยๆอีหลาต้องบอกเลขก่อนตัวลูกจังสิได้อีหลาบ่บอกเลขบ่ได้เด้อ
บ้า
นะ ตัวไหนตัวไหนบอกก่อนบอกก่อนบอก เอฟ ซี ก่อนไหนเลยล่ะสิได้
สี่
หืม
เอฟซี
เอฟ ซี น่ะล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 ่ะเอาตัวไหน
ชัดเลยเป็นสามปีแล้วเว้าบ่
อืม
อืมว่าบ่ทันชัด
บอกบ่ทอง อืม
บอกตัวใดน้อ
ตัวไหนบอกชัดๆบอกชัด
ตัวไหน
ๆอืมตัวไหนล่ะบอกตัวไหน
อันคันเพิ่นบ่บอกเอาปฏิทินมาให้สิจะง่ายบ่แม่เนาะ
อืม อืมเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวยายให้อีกข้อหนึ่งเด้อน้องลินน้องลินสิปฏิทินให้แน่เด้อ
เออเอ็ม
หึมื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียน
ปีแล้ว
โอ้ปิดแล้วมื้อใดจะเปิดโรงเรียนอ้ายหันมา
ปีแล้ว
โอ้ปิดแล้ว มื้อใดพ่อกับแม่สิมาน้องลิน
มาแม่โมมา
แม่บ่มาแม่ทำงานบ่ลูก
แม่กันแม่
แม่ทำงานแม่ส่งเงินมาให้น้องลินบ่คะ ส่งเงินค่านมมาให้น้องลินบ่
แม่ นุ่ม
อ๋อค่านมอ่านี่ยายให้อีกห่อหนึ่งเดี๋ยวซี้เลขให้แน่เด้อ
อันนี้นี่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 หลามันสี่ก้อนนี่
เอาชี้เลขให้ก่อนเร็ว
อ้าวมาเลยเนี่ย นี่
อ่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
อ้าวอีหล่ะอีหล่าสี่ตัวไหนลูกเอาสี่ตัวไหน
งวดงวดงวดวันที่สิบ
เอาเอาเอาแน่แน่เอาแน่แน่เลย
วันที่สิบหกมิถุนาสิออกตัวใดเนาะ
เอาน้องลิ้นมาสี่เร็ว
แม่อันแม่แม่เอา
เอาน้องลิ้นสี่ก่อนเออเอาเอาเอามันมันเอามันมันเอามันแม่นเร็วๆ
เอาตัวไหนแน่ตัวไหนแน่
รับไม่เนี่ย
อ่า ไหนตัวไหนลูก
ตัวนี้
ไหนอีหลาไปสี่ก้อนพุ่นไปเร็ว
แม่อัน แม่แม่เอาเพิ่นนั่งเทิงๆได้บ่แม่เพิ่นบ่
ตัวนี้ตัวนี้
นะ
เห็น
ตัวนี้ด่ะ
เอาถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าเออถอดก่อนอ่ะ
อืม
ไอ้หลานั่งลงมานี่นั่งลง
อืม
นี่ มานั่งดีๆลูกนั่งดีๆเอา
เอาจะออกตัวใดซี่ซี่แล้วแล้ว
เอาตัวไหนลูก ไอ้หลาสี่ก่อนเร็วๆ
อืม
อืม มานี่บันเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายเอาให้ เดี๋ยวยายเอาให้ไหม เอาอีหลาเบิ่งก่อนเอาตัวไหนลูกตัวไหน
แปลกเนาะว่างหันเพิ่นซี่เลขหกเนาะ
เมียนแต่ว่าเริ่มแรกตัวนี้
เออเลขแปด
อืม
ซี่เลขแปดแล้วก็มาซี่เลขหก
เมียนมันสี่แปดกับหก สี่เป็นสี่
ซี่เลข ซี่เลขแปดก็เลขหก
เมียน
คือคือจับประเด็นอยู่ว่าเพิ่นซี่เลขแปดแล้วก็ซี่เลขหก แล้วเพิ่นก็ไปซี่เลขเดือนหก
เมียนนั่นแหละที่เฮา
ที่ที่จับประเด็นได้ที่แรกเลขแปดแล้วก็มาซี่เลขหกแล้วก็ไปจิ้มเลขเดือนหกเนี่ยนะ
เออ
หนูก็งงอยู่
นั่นแหละ
หรือว่าสิเป็น <laughs> แปดหกหก
เมียน
มันวีว่าบ่หรือหกแปดเนาะ
เมียนหกแปดแปดหกเลย
อืมหกแปดแปดหก
เด็กก็ไม่ได้ไกลกัน
เออแต่ว่ามันย้ำอยู่เลขหกสองรอบ
เริ่มแรกเป็นสี่ตัวนี้
แมน
ถ้าตัวนี้เราเพิ่งก็มาสี่ตัวนี้
จ้า
อืม แค่นั้นล่ะ
จ้า แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นไปทางนั้นเพิ่นก็มาสี่เลขตัวนี้
เพราะว่า แมนเพราะว่าเพิ่นนี่ถ้าแม่นบอกก็คือคือบอกตัวเดียวหรอบ่มีอีก อืม
อืมแปลกเนาะ เพิ่นสิเว้าน้อยๆแม่นบ่แม่ถ้าบอกก็สิเว้าน้อยๆไปเลย
แมน แมนบอกหน่อยๆเลยเห็นบ่
เขาเป็นคนเขาเป็นคนบ่เว้าหลายแม่นบ่
แมนแล้วเฮาคุ้มกับบ่ได้เลยนั่น
อืมอืมอืม
ไปเลยเพราะว่าเขาเริ่มแรกเขาสี่ตัวนี้แล้วก็มาสี่ตัวนี้แล้วเขาก็มาเอาเน้นเดือนหก
จ้า ที่แรกที่แรกก็เห็นสี่เลขแปดแล้วก็สี่เลขหก
อืม
แล้วก็อ้อมไปทั้งบุญไปจิ้มเลขหก
แม่น
ก็คล้ายๆว่า แปดหกหกแปด ถ้าเป็นเลขสามตัวมันอาจจะเป็นแปดหกหกจังซี่บ่แม่
แม่น
คือเราต้องหมุนน่ะเนาะ
เราต้องหมุน
ความคิดน่ะเนาะ
แม่น
บ่ความคิดหนูหนูว่าเพิ่นจะซี้เลขเอ่อสองตัวเพิ่นบ่ซี้เพิ่นไปซี้เลขตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วเราเราสี่เราใส่
อืม
เลขแปดเรา เราขามมาใส่เลขหก
อื
ตอนแรก
ม
แม่คิดว่าแกจะสี่เลขเจ็ดบ่แม่นแกมาสี่เลขหก
จ้า
นี่แหละ
แปดแล้วก็เป็นหกแล้วก็เป็น
อืมเป็นหกแล้วก็มา มาใส่เดือนหก
อืม คันมันเลขสองตัวมันจะตีได้แค่แปดหกหกแปด หรือหกหก
แม่น
ส่ำนั้นเด้เนาะ
ซุมนั้นเลขเลขบ่หลาย
เพิ่นสิเป็นคนเว้าน้อยๆเอ่อเคยเคยซี้ปฏิทินนี่เพิ่นก็สิซี้น้อยๆแล้วก็ไปเลยแม่นบ่แม่
มันคนเว้าหน่อยแล้วก็บ่ แม่น สี่เทื่อเดียวแล้วก็ไป
อื
แล้วเฮาคุ้มนี่ก็บ่อยู่ไปเลย
ม เขาไม่ชอบการบัง
เคยบอกแต่มันเริ่มเว้าเด้อว่าที่หญ้าทีเดียวแล้วเด้อมันบ่ก็
เออ
อื
ถือน้ำมันทีเดียวก็
ม เขาบ่มัก
แต่เริ่มเข้าปีเนาะ
เขาบ่มักให้คนบังคับอืม
เออ อีบ่ถ้าเฮาบังคับไปเลยนั่น
เว้าบ่ชัดดอก
อืม
บ่บ่เว้านำไป
มันเป็นแปด แปดหก หก ถ้าสิตัดสองตัวมันก็ตัดได้ แปดหก กับหกหกแม่นบ่แม่วี
แม่น
ก็มีเท่านี้เด้อเนาะ
มีแต่นี่เพราะว่าเลขบ่ไปไกล แต่ว่าหลักแปดนี่คือ คือแปดนี่มีมาอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนมากเลขมัน คน มีแต่แปดไหม แปดหลาย
ยอด ประปา ปูศิลา ลูกไทยศูนย์เจ็ดหก
หก หกแสน หก
หกล้าน
เออ หกโอ้หกล้าน
อืม แม
ยอด่ลงท้ายมันหกศูนย์เจ็ดหก
ยอด
เออศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก
ยอดประปา
อืม
ปูศิลา
หกแสน หกหมื่น
หกล้านหกล้าน
เออโอ้หกล้าน
หกล้าน
เป็นไรตะลักแสน
หกหกล้านเท่าใดก็ไม่วิ
หกล้านหกแสนก็ได้ก็เฮือเบิ่งอยู่ในคลิปไหม
ยอดตัวท้ายมันหก
ศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดหก
ผีบ้านเขาเจ้าคือดีแท้วะ ฝันให้เลขรางวัลที่หนึ่งไปจ้างหมอลำมัน ยังก่อยอีสานศิลป์นั่นแม่
โอ้ เอออันนั้นน่ะเออแมนอยู่
เออได้ตั้งสิบแปดล้าน
เอ้ย
อืม
อันผียังสั้นเป็นแต่ให้เลี้ยงอยู่
แล้วก็แล้วก็ที่บอกเลยเด้อเนาะ
อ่ะ โอ้
เออ
ดีครับ
ดีครับพูดเนาะ
บอกว่าให้ไป จ้างหมอลำขนาดนี้แล้วหมอลำขนาดนี้ก็มีอีหลี
ศิลา
อืมอยู่ไสล่ะฮะ
อ้าวสรุป เลขน้อง
จากว่าเบิ่งในโทรทัศน์
น้องลิ้นนะคะน้องลิ้นสี่ปฏิทินหายคือแปดหกหกหรือแปดหก
เดี๋ยวจะไปข่าวขับตำรวจไปกี่เนาะ
หกหกนะคะ แล้วเลขยอดผ้าป่าปูศิลานี่เป็นศูนย์เจ็ดหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เสี่ยงแม่สิว่า ว่าแล้ว
เออ
เขาบ่
ผีบ้านใดก็ บอกแล้วถึงรางวัลที่หนึ่งบ่
เออ
เอาคือคักแก
ไปจ้างอีสานนครศรีน่ะนะมาเบิ่งอ่ะ
อืม
เพราะว่าป้าดเพียนนี่เป็นตะเลียงอยู่เด้นี่สนุก
ผีอยู่เฮียนหรืออยู่หน้าก็พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเพิ่นสิ search นั่นสิ search โตไปถึงหกโตไหม จนได้สิบแปดล้านโอ้ก็ได้จ้างหมอลำมาให้เบิ่งทำบุญให้
โอ้ แม่น
ไปเกิดเลยแม่นบ่
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นบอกซ้ำว่าหมอลำขนาดนี้แล้วก็มาให้ตั้งอยู่หม้องนี้ซ้ำ
ป๊า
อืม
ดผีผู้หญิงผู้ชายคือมาแม่นคักแท้
จักมีผู้หญิงผู้
จังจังหวัดเฮาบ่
บ่บ่รู้จักว่าอยู่ไสอ่ะ
อยู่อุดรหรืออยู่สารคามนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะเบิ่งอยู่หมู่บ้านนี่เบิ่งอยู่ในคลิปอยู่
อืม ผีบอกเลข
ดีคัก ตอนนี้มันก็มีอีหลี
อืม
ยายอันนั้นแล้วว่าคน
ความฝันคือความจริง
แม่นความฝันคือความจริง
เพิ่นแต่งเอาแต่งเอาเลย แล้วก็ถูกแล้วก็ได้ไปจ้างหมอลำโอ้ยถูกตั้งสิบแปดล้านเนาะจ้างหมอลำมันหมดบ่หลายเด้อล่ะ
แม่น แม่น โอ้ย
พอแสนสองแสนบ่
บ่พอ